สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, phāsu subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ pu puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā sama samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampi na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virājaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhitā, samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa สาวกา สุคะตัสสะ สาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปปยุตตามะนะสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตา อะมะตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติง พุนชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตจิตตยะ ติเกภวิสมิง เตขีนะพีชะอวิรุณหิฉันทา นิพพันติธีรายะถายัมปทีโป อะธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ อัตตาหเวชิตังเสยโย ยาจายังอิตราปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจจัง สัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพรัมมุนา ชิตังอปะชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน ภาสิตะ มิทังเตนะภควตา ชานะตาปัสสตาอระหะตา สัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมา อนุสสะ เวนะมาปรัมมะปรายมา อิติกิรายมาปฏิกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมา นยะคะเหนะมาอาการะปริวิตัก เกนะมา ทิฏฐินิชานะขันติยามามา ภพรูปตายมา สมะโนโนคารุยะธาตุมเหตุมเมเหอัตตนาวะชาเนยยาถะอิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสาวชา อิเมธัมมาวินยูคะระหิตา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนา อหิตายะ ทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห ปชาเหยยาถะ ยะธาตุมเห อัตตนาวะชาเนยยาถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวินยู ปสัทธา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนา หิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห อุปสัมปัชชะวิหะเรยาถาติ อุปนียติ ชีวิตมัปปมายุง ชารูปานีตัสสะนาสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน ปุญญานิกยิราถะสุขาวหานิ อุปนียติ ชีวิตมัปปมายัง ชารูปานีตัสสะนาสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยทะ กาเยนะสังยะโม วาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหะเวรักขติ ธัมมจาริง ธัมมธัมโมสุจินโนสุขา สุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุคติงคัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขารานิจาติยะถาปัญญายะปัสสติ อาถะพินนิพพินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อาถานิพพินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อาถานิพพินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา อปันนะ กัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคัน เหยยะ อปันนกัง พาหุงเวสรนังยันติปัปพะตานิ วนานิจะ อารามะ รุขะเจตยะนิ เจตยานิ มนุสสาพยตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคมะสัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัป ปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขะสมุปปาทัง ทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจะอัตถังคิกัง ทุกขูปะสมะมาคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคมะสัพพะทุกขาปมุจจติ อตีตังนานวาคะเมยยะนปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัสสะตัสสะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามนูมนุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญนั้นธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะ มาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียแต่วันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิเขขะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมหิชรังอนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิทิงอนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามรณังธัมโมหิมรณะอนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นความเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิตกัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทหรือคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุ สัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีลังลักสีลังลักขันตุสัพพทาภวนาภิรตาโหนตุ ขฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกายัง ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส หันธมยังปฏิทานะคาถาโยพนามเส <coughs> ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหาร มันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสา นิคามาจะอิสรา สัพ สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาผู้ชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอะทโวปปาติกา Niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa, yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu, sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca, mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā, aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā, saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme, anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti, devā setaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ, anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu, tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้า และมีขันธ์หนึ่ง และขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด และก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และคาถาธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้ง ที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต จงขอจงเปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ